สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft วางบล็อกโต๊ะสร้างสิ่งปลูกสร้างบ้านแล้วก็ร้านอาหารกันนะคะ ก็โอเคค่ะ แบบบ้านของเรานะคะ จะมีอะไรกันบ้างถ้าอย่างนั้นเราไปวางบล็อกสร้างบ้านกันเลยจ้า ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปหาทำเลที่ไว้สำหรับสร้างแลนด์มาร์คของเรากันเลยดีกว่าเนาะเอาตรงไหนดี
หาไม่ต้องหาอ้อมเพราะว่าทำเลของเราวันนี้ก็คือทั้งเมืองเลย
เอาทั้งเมืองเลยเหรอ
ใช่แล้วเพราะว่าวันนี้เราจะมาวางบ้านสุดอลังการกัน
ก็การวางโครงสร้างแบบแปลนของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็น part ที่หนึ่งเนาะ โอเค เอาตรงนี้นี่แหละพี่เคน
ฮะตรงนี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว
โอเคได้เลยจัดไป
เยียบ บึ้นบึ้น
อ้ารถชน <laughs> ตกใจหมดเลย
<laughs> เอ้ยลงมาได้แล้ว
เฮ้ยสาวน้อยติดใจความหล่อของพี่เหรอนี่รถพี่ก็สวยไม่แพ้ความหล่อของพี่เลยนะ
อ๋อหอมีกระโถนไหม ขออ้วกหน่อย
<laughs> นี่ที่สำคัญนะรถพี่ทำนี้ได้นี่เปิดประทุนได้
อ๋อเปิดหลังคาได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วรถน้องทำได้เปล่า
เอ้ย ของเขาก็ปิดหลังคาได้ เออเดี๋ยวนะ
อะไรรีโมทถ่านจะหมดเหรอ
<laughs> ลืมเปลี่ยนแบต <laughs> โอ้ในแมปนี้รถเขาจ้าบมากเลยอะพี่เคน
นะสุดยอดเลยอ่ะนี่ไม่ใช่คันเดียวนะที่ทำอย่างนี้ได้ทุกคันทำอย่างนี้ได้หมดเลย
อ๋ออย่างเฟี้ยวอะ <laughs> ขอบอกว่ารถเฟี้ยวมากอะ
สุดยอด
ยกเว้นแบตเตอรี่นะ <laughs> เอาล่ะ
นะถ่านจะหมดเนี่ย
ดูอันแรกเลยค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นคาเฟ่สีเหลืองค่ะ ก็จะเป็นร้านคาเฟ่กันนะคะ เอาล่ะ วางตรงนี้แหละ มันก็จะเป็นโต๊ะช่างนะคะ
โอ้เป็นโต๊ะเลยทำไงต่ออ่ะ
แล้วเขาก็จะมีบล็อกบ้านอันเล็กๆนะคะ เป็นโมเดลเล็กๆเนี่ยไว้ให้เราด้วย นี่เลยเราสามารถหมุนได้
โอ้สุดยอดทำงานได้ด้วยเหรอ
ใช่ มันจะค่อยๆสร้างขึ้นมานะ นี
ว้าวมาแล้ว
่ รอแป๊บนึงค่ะ มันกำลัง reload สร้างอยู่นะ มาแล้วมาแล้วเป็นไง
โอ้โหก่อสร้างสดๆร้อนๆเลยนะเนี่ยปูนยังไม่แห้งเลย
เฟี้ยวเปล่า <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นร้านคาเฟ่ค่ะ
<laughs> สุดยอด
อันนี้เราสามารถที่จะแบบว่าดูแบบแล้วก็ไปสร้างตามได้เลยเนาะ
ใช่แล้วหรือจะมาตกแต่งในแบบนี้ก็ได้นะ
แล้วก็ถ้าเกิดใครมีเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็เข้ามาตกแต่งนี้ได้เลย จริงๆเขาก็มีเฟอร์นิเจอร์ให้นะ แต่ว่าเรายังไม่ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะคะ
เราจะมาสร้างเมืองให้เสร็จก่อนเนาะ
เราจะสร้างแลนด์มาร์คให้เสร็จก่อนนะ
ทั้งเมืองเลย
แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีด้วยกันประมาณ
โอ้โห
สี่สิบถึงห้าสิบ แบบเนาะ เอาล่ะ นี่เลยค่ะ ร้านที่สองนะคะ ร้านขายเฟรนช์ฟรายค่ะ
โอ้ว้าวจริงดิไหนดูดิเป็นไงอ่ะ
เป็นไงเป็นไงน่ากินเปล่า
โอ้หมุนได้ด้วย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงกำลังสร้างอยู่
โอ้ว้าวมาแล้ว
อันนี้นะคะจะเริ่มจากการสร้างร้านอาหารกันก่อนเนาะ
โอ้สุดยอด
ไปมาแล้ว
อุ้ยนั่นไงเฟรนช์ฟราย
มาแล้วมาแล้ว <laughs> โอเคค่ะ ข้างบนนี้นะก็จะเป็นโมเดลของเฟรนช์ฟรายนะคะ
อุ้ยมีลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ป่ะเนี่ยกำลังหิวเลยอ่ะ
เฮ้ย เห็นแล้วน่ากินอ่ะ อยากกินมันฝรั่งทอดอ่ะ
<laughs> โอ้ดูสิร้านมันแบบไดทรูด้วยนะอ้อม
ใช่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องไดทูค่ะ
ใช่แล้วเผื่อมาเดินมาซื้อเนาะ
ถ้าแบบว่าตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นิดหน่อยก็จะสวยมากเลยเนาะ
เนอะแต่ตอนนี้ก็มีเตาแล้วใช้ได้แล้ว
เฮ้ยแค่นี้ยังไม่พอ มันมีเฟอร์นิเจอร์นี่นะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ตกแต่งเท่านั้นเอง
ไว้วันหลังมาขายนะมีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะขอบอก
เรามาดูแบบบ้านต่อไปดีกว่าค่ะ น่าจะเป็นสวนสาธารณะนะคะ น่าจะเป็นไซส์หนึ่งคูณหนึ่งเนาะ
ไหนดูดี
เอาล่ะ ลองวางดูนะ เฮ้ย น่ารักอะ่ะ เฮ้ย แบบแปลนมันน่ารักเนาะอันเล็กๆก็สวยได้นะ
เนาะมีต้นไม้ด้วย
อ่า โอเค รอมันสร้างแป๊บหนึ่ง
โอ้ว้าวมามาแล้ว
อ่ะเริ่มมาเริ่มมาละต้นไม้เริ่มมาละ
โอ้โหปลูกต้นไม้เสร็จเลยเหรอ่ะเนี่ย
<laughs> เอ้ยอันนี้ก็ธรรมดานะเขาว่านะ
เฮ้ยแต่ก็สวยนะพี่เคนว่านะดูดิสีมันสดใสดีจัง
เอ้ยเขาว่ามันแบบว่า resource pack ยังธรรมดาอยู่นะ
เฮ้ยดูดิมีเก้าอี้ด้วยล่ะ
เฮ้ยเป็นไรอันนี้จะต้องมีสวนสาธารณะคั่นอยู่แล้วแล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นร้านขายโดนัทนะคะโอเคก็จะประไซส์ประมาณหนึ่งคูณหนึ่งเนาะ
ว้าวของโปรดเลย
เอาล่ะลองวางดูนะเฮ้ยอันนี้สวยอะชอบอะอันนี้น่ารัก
เฮ้ยพี่เคนขอประเดิมคนแรกนะ
เฮ้ยน่ารักอะพี่เคน
ไหนดูดิน่ารักเหมือนแบบป่ะ
เฮ้ยมันต้องเหมือนแบบดิร้านขายโดนัทเห็นปะ
โอ้โหสุดยอด
มีโดนัทอยู่ข้างบนด้วยนะวงแหวน
โอ้ดูดิมีน้ำเยิ้มด้วยอ่ะ
โดนัทมีรูตรงกลางน้ำเชื่อม <laughs> เฮ้ยของเขามืออาชีพอยู่แล้ว
สร้างสวยกว่าที่เราเคยทำอีกเนาะ โอ้สุดยอด
ก็แบบว่าสามารถดูแบบแปลนเอาไปสร้างเองได้เลยนะเฮ้ยข้างในคล้ายๆกับร้านเฟรนช์ฟรายเลยอะ
กอแมวนี่นะเปลี่ยนแค่ข้างบนนะ
<laughs> เฮ้ยแต่มันก็น่ารักนะต่อไปนะคะจะเป็น storage ค่ะน่าจะเป็นห้องเก็บของนะคะเอาล่ะ
โอ้เป็นที่สำหรับเก็บของใช่ไหม
เราจะมาวางไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะคล้ายๆกับโกดังเก็บของเนาะเรียบร้อยได้แล้วค่ะ
ไหนดูดี
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งมันกำลังสร้างอยู่โอ
โอ้โหสุดย้อด
เฮ้ยเป็น storage จริงๆอะ
ดูดิมีช่องแอร์ข้างบนด้วยอ่ะ
<laughs> อาจีเขาไม่ได้ใส่ประตูมาให้
<laughs> ไม่เป็นไรอย่างนี้พี่เคนต้องมาใช้บริการหน่อยแล้วของเล่นเต็มบ้านแล้วเนี่ยขอฝากที่นี่ได้ปะ
เอ้ยเขาใส่ตู้กระจกกันไม่ใช่หรอ
เฮ้ยอันนี้ไว้สำหรับเก็บเยอะๆไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาจะไปเลยหลังขาย
อ้าไม่นะ
แล้วก็ต่อไปค่ะนี่เลยค่ะร้านขายฮอทดอกค่ะจริงๆมันก็มีบ้านด้วยเนาะเดี๋ยวเราค่อยถัดไปบ้านนะคะ
อันนี้เป็นแลนด์มาร์คสำหรับมาช้อปปิ้งไง
อันนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คของร้านอาหารกันก่อนเนาะแล้วค่อยเป็นแลนด์มาร์คของบ้านต่างๆนะคะนี
ไหนดูดี่
เดี๋ยวรอมันสร้างอีกแป๊บนึงฮ่า
โอ้โหมามุมนี้รับประกันอิ่มเลย
กำลังสร้างมีแอนิเมชันด้วยนะ
อุ้ยฮอทดอก
นี่ไงร้านขายฮอทดอก <laughs> เฮ้ยมีซอสมะเขือเทศกับมัสตาร์ดด้วยอะ
โอ้สุดยอด หาจริงดิเดี๋ยวดูดิโอ้ของโปรดเลยมัสตาร์ดเนี่ยขาดไม่ได้เลย
<laughs> เอาเลยแท้เลยพี่เคนฟันหักแน่
เอ้ยเดี๋ยวกะนี่กินไม่ได้
<laughs> อ๋อเหลือใส่เฟอร์นิเจอร์เนาะ
<laughs> คุ้นๆนะข้างในเนี่ย
คุ้นๆกับร้านข้างๆเลยอะ
<laughs>
<laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะเป็นร้านกินคาเฟ่นะคะ
อ้วเขาจะเป็นยังไงกันนะ
อ๋อเป็นร้านรักโลกร้านธรรมชาติ
เฮ้ยอาจจะขายชาเขียวก็ได้นะ
เฮ้ยหน้าตามันก็สวยดีนะลองวางดูเนาะ
ไหนลองดูดี
เฮ้ยเดี๋ยวกันแป๊บนึงกำลังสร้างอยู่โอ
มามามาแล้ว อู้ว้าวกรีนจริงๆด้วย
้ เป็นคาเฟ่กรีน
โอ้รับประกันเลยว่าร้านเนี้ยขายชาเขียวชัวร์
<laughs> อาจจะขายแบบพวกมังสวิรัติอะไรพวกอาหารเจอาหารคลีนปะ
มีสลัดด้วยเนาะ
<laughs> เอ้ยมีเคาน์เตอร์ข้างหน้าด้วยนะ
ไม่เอาอ่ะพี่เคนต้องการร้านขายเนื้อ
เฮ้ยถ้าแบบวางเฟอร์นิเจอร์นิดนึงก็สวยแล้วแหละ
เนาะไว้มาเรามาตกแต่งกันดีกว่า
แล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นไปรษณีย์นะคะที่ทำการไปรษณีย์เนาะ
โอ้เอาไว้ข้างๆบ้านพี่เคนเลยเนาะเผื่อสั่งของมาเดี๋ยวมารับไม่ทัน
เอาไว้ตรงกลางดีกว่าเนาะอ่านี่ไงออกสีแดงๆนิดนึง
โอ้สุดยอด
โอเคสร้างเลยเนาะอ่าตอนนี้ค่ะกำลังสร้างอยู่เลยรอแป๊บนึงนะ
โอ้โหทำไมสีแปลกๆเนาะ <laughs> สีอย่างกับร้านอาหารจีนเนี่ยอ้อม
อ่าเสร็จแล้วนี่ ไม่ไม่ไม่ที่ทำการไปรษณีย์ถูกแล้วสีแดงอ่ะ มันต้องเป็นสีแดง
เนาะว้าวอันนี้ก็สวย
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น pet store นะคะ หรือว่าร้านขายสัตว์เลี้ยงค่ะ
หาร้านขายอ้อม
เอ้ยไม่ใช่
เอาเหรอ
อันนี้มาร้านขายน้องหมาน้องแมว
ไหนดูดี
เราวางไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะนี่
หันไปทางไหนดีอ่ะ
เฮ้ยเป็นตึกสองชั้นน่ะ
อุ้ยดูดิมีกระดูกหมาอยู่ข้างบนด้วยอ่ะ
เฮ้ยลองสร้างเลยกันเนาะ ลุ้นๆ ออกมารูปแบบจะเหมือนในแบบแปลนหรือเปล่า
ชะแวบชะแวบมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อ ดูดิ น่าสร้างตามมากเลยอะ
เนาะอู้ยังสวยอ่ะอ้อมอู้หลังคาก็เจ๋ง
<laughs> เอ้ย ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์กระจับเลยนะ
เนาะโหดูลายตึกเขาดิยังสวยอ่ะ
เอ้ยแต่ว่าลาย resource pack ในนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะ โอเค โอเค ใช้ได้อยู่ จะเป็นตึกสองชั้นเนาะ
นี่ข้างในอ่ะมีเคาน์เตอร์ขายของด้วยนะอ้อม
ใช่ ข้างล่างจะเป็นพวกเคาน์เตอร์ขายของใช่ไหม ข้างบนน่าจะเป็นคาเฟ่น้องหมาน้องแมวนะ
โอ้ว้าวอย่างนี้พี่เคนต้องมาทุกวันเลย
แต่ว่าในห้องเนี่ยมันยังว่างเปล่าอยู่นะ ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย
เราต้องเอาเคาน์เตอร์เก็บตังค์มาตั้งตรงนี้ด้วยเนาะ
แต่ว่าโครงสร้างมันก็สวยดีนะ ไหนดูข้างบนดิข้างบนก็ใหญ่อยู่นะ
โอ้บันไดวนโอ้สุดยอด
สามารถวางสัตว์เลี้ยงได้
โอ้อย่างนี้ไปเป็นคาเฟ่น้องหมาแน่ๆเลย
เรามาสร้างแลนด์มาร์กกันต่อดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น playground นะคะ หรือว่าสนามเด็กเล่นเนาะ
หาที่โปรดพี่เคนนี่นา
ใช่แล้ว สมัยเด็กๆเราสองคนชอบเล่นมากเลยอะ
เดี๋ยวลองดูดิ
เออลองดิ
ว้าวมีชิงช้าหรือเปล่านะ
อ่า รอแป๊บนึงนะ มันกำลังสร้างอยู่
อาจีอะไรเนี่ยอ้อม
<laughs> เดี๋ยวก่อน มีแค่นี้เหรอ
<laughs> อ่าสไลเดอร์อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย มีแค่นี้จริงๆอะ
ทำไมมันเหลี่ยมจุงเบย
อ๋อมันน้อยมากเลยพี่เคน
เออไม่ใช่มั้ง <laughs> ข้ามไปเถอะ
อันต่อไปนะคะจะเป็นบ้านแล้วค่ะ ก็จะเป็นบ้านโมเดิร์นนะคะ โอเค เป็นแบบที่ห้าเนาะ ลองวางดูเลยก็แล้วกันนะคะ นี
โอ้โหตึกมันเริ่มเลยอ่ะ
่ เอ้ย ท่าทางจะเป็นตึกสองชั้น แล้วก็มีสระว่ายน้ำข้างบนด้วยนะเนี่ย
โอ้จริงดิไหนลองดูดิกำลังร้อนเลย
โอเค รอแอนิเมชันแป๊บหนึ่งนะ กำลังโหลด
โอ้โหต้องเป็นมหาเศรษฐีแน่เลยถึงอยู่ตรงนี้เลยอ่ะใจกลางเมืองเลยเนี่ย
สร้างแล้วสร้างแล้ว เฮ้ย <laughs> เฮ้ย สวยอะ มีสระว่ายน้ำข้างบนด้วยอะ
ฮะอ้อมเดี๋ยวก่อนนะไอ้ข้างบนน่ะทำไมมันลึกนั่นน่ะมันตู้ปลาอะไรมั้งน่ะ
เอ้า ไว้สำหรับว่ายน้ำในลึกๆไง
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเป็นตะคริวทีนี้ตายคาบ้านเลยเนี่ย
ถ้าแบบว่าใส่ประตูนิดนึงก็จะสวยเนาะ
เนาะเดี๋ยวไปเคนหาประตูมาใส่บ้างดีกว่า
โอเคค่ะ จะดูบริเวณรอบๆนะคะ อ่า นี่ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะคะ
โอ้ดูกระจกเขาดีกระจกเขาก็สวย
ก็เหลือใส่ประตูแล้วก็ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะ
เนาะเฟอร์นิเจอร์ของแบบนี้เขาก็เยอะนะขอบอก
แต่ว่าบางอันเนี่ยเขาก็แบบว่าใส่มาบ้างแล้วเนาะ ใช่ เฟอร์นิเจอร์เขาเยอะมากเลยในเนี้ย
ไหนดูดิสระว่ายน้ำอยู่ไหนอะ
นี่นี่ไปอยู่ข้างบนกันอยู่ข้างบนแต่ติดหัว
ไหนไหนไหน ชะแวบ
<laughs>
<laughs> อุ้ยอุ้ยทางนี้เหรอ
ใช่ นี่ไงสระว่ายน้ำ
โอ้โหไหนขอลองหน่อย <laughs> มันมันลึกขนาดนี้นึกว่าตู้ปลายักษ์
<laughs> ลองดิลองดิพี่เคน
ชะแวบมาแล้วน้ำจ๋ายักษ์โอ้โหนี่
เอ้ย มันก็สวยดีนะ
มิดไปสี่ห้าช่องเลยอ้อมนี่ตายแน่ขอบอก
แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นกระจกใสเลยก็ดีเนาะ อันนี้กระจกมันยังเป็นตารางตารางอยู่เลยอะ
เนาะแต่นี้ก็โอเคแล้ว
แล้วก็ต่อไปค่ะ จะเป็นร้านซ่อมรถนะคะ
โอ้โหนี่เหมาะเลยนี่รถพี่เคนรู้สึกเสียงไม่ค่อยดีนะอ้อมเหมือนมันแก่แล้วอะ
<laughs> เดี๋ยวถอยรถมาดีปะโอเค ลองวางดูนะ อ่าโอเคแล้วก็สร้างเลย
ว้าวว้าวไหนดูดิ
เฮ้ย ร้านใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหเต็มช่องเลย
มาแล้ว ร้านซ่อมรถ
โอ้โหมีประแจด้วยข้างบนนะ <laughs> ใช่เลยคือตะไคร้เลยเนี่ย
เอ้ย มีเฟอร์นิเจอร์ให้ในกล่องสีม่วงด้วยนะ
โหดูดิอ้อมมีที่ยกรถด้วยล่ะเผื่อไว้ซ่อมข้างใต้ท้องเนาะ
มันจะยกได้ปะเนี่ย
เฮ้ยอย่างนี้ต้องลองแล้ว
อ่า
ถอยดีนะอ้อมจะชนนะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันมันติดเสา
<laughs> โอเคอย่างนั้นแหละว้าวเหมือนเลยเหมือนกำลังซ่อมเลยอ่ะ
<laughs> เหมือนกำลังเข้าอู่ใช่ปะ
โอ้เจ๋งแน่เขาบอก กลับกับพี่ไหมน้อง
<laughs> โอเค ไม่เป็นไรเกรงใจลูกพี่
รถน้องก็ทันจะพังกันนะ
แล้วก็ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นเผานะคะ นี่เลย ลองดูดีกว่าหน้าต่างมันจะเป็นยังไงกันนะคะ
โอ้มันคือสวนสาธารณะอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ใช่น่าจะใช่นะ ลองวางดูนะ เฮ้ย อันนี้มันเหมือนจะเป็นสระน้ำเล็กๆเลยนะ สวนหย่อมแบบมีสระน้ำบ่อน้ำเล็กๆอ่ะ
ฮะไหนเป็นยังไงอ่ะโอ้โห
นี่ไง
นี่เหมือนในซีรีส์หนังจีนที่พี่เคนนั่งดูเมื่อคืนเลย
เอ้ย ไม่เหมือน
ที่พระเอกกับนางเอกจะมาจุ๊บกันข้างบนนี่ไง
ไม่มี
อ้าวเหรอ
ใช่ มันไม่มีขอบ จริงๆ มันต้องมีขอบมีรั้ว
คล้ายๆอยู่นะ
เฮ้ย แต่ว่ามันก็สวยไปอีกแบบนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ จะเป็นบ้านของโมเดลวิลล่านะคะ
ไหนอันนี้อลังการสุดแล้วดูดิ
อ๋อลองวางดูดิ เฮ้ย เขาชอบอันเนี้ย
โอ้โหใหญ่เก้าช่องยักษ์เลยนะอ้อม
มันเหมาะจะเป็นแบบว่าบ้านพักตากอากาศนะคะ
โอ้ว้าวมาแล้วโอ้ยอยู่กันกี่คนเนี่ยอ้อมอยู่กันตระกูลน่ะ
แต่ว่าบ้านมันก็จะขนาดใหญ่นิดนึงนะ นี่ใครดูทางเข้าดิโอ้
โอ้โห
โห
อลังการงานสร้าง
มีกี่ห้องเนี่ย
นี่ใหญ่เท่าแลนด์มาร์คเมื่อกี้เราเลยเนี่ย
ใช่ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ดูดิ สระว่ายน้ำอย่างใหญ่
อันนี้ต้องมาหาเศรษฐีสุดยอดแน่ๆเลย
เอ้ย บ้านโมเดิร์นนี้ก็สวยดีนะ
โอ้รั้วเขาก็สวยนะ
อ่า โอเค เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
ไหนแวะสระว่ายน้ำก่อนดูดี
อันนี้ดูแบบคร่าวๆไปก่อนเนาะนี
โอ้ดูดิมี่เตาด้วยอ่ะเฮ้ยมาทำฮอทดอกกินกันดีกว่าอาจีเฮ้ยเดี๋ยว
ไว้สำหรับปิกนิกไงสังสรรค์ปิกนิก
พังแล้วพังคามือเลย
เอ้ย พี่เคนทำลายของทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นซ่อมแป๊บ
เอ้ย มันซ่อมยากอะพี่เคน
โอ้สระว่ายน้ำก็ใหญ่นะเนี่ย
แล้วก็บริเวณตรงนี้ทางเข้าบ้านเนาะ ไม่ได้ใส่ประตูนะคะถ้าตกแต่งอะไรก็สวยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาใส่ โอ้ข้างในก็กว้างนะเนี่ย
ใช่ กว้างมากเลย กว้างขวางมากเลยอะ
โอ้มีข้างบนด้วยไปดูกันดีกว่า
เราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่าเนาะ
ไหนดูดิ
ข้างบนนะคะ ก็รู้สึกว่าจะมีน่าจะมีสวนเนาะ
โอ้มีสวนในบ้านด้วยเหรอเนี่ยโอ้ยสุดยอด
นี่ ก็คล้ายๆกับสวนหญ้ามาเผื่อเราจะปลูกอะไรก็ได้อะไรประมาณเนี้ย
โอ้ลองคิดดูดิถ้าเราทำเมืองนี้เสร็จทั้งเมืองนะวิวคงสวยน่าดูเลยอะ
มีปล่องไฟข้างบนด้วยเหรอ
เอา <laughs> ไว้ให้ซันตาคลาสเอาของขวัญมาให้นะ
มาดูหลังต่อไปกันดีกว่าเนาะ เป็น corner house นะคะ มันจะต้องวางแบบนี้ ฮึบ นี่ รอแป๊บนึง กำลังสร้างเลย
เฮ้ยไหนดูดิโอ้มีเสาด้วย
มาแล้ว มาแล้ว เริ่มมาแล้ว
โอ้อันนี้ก็แปลกดีเนาะ
อันนี้มันก็จะเป็นบ้านอีกแบบนึงนะ เฮ้ย ทำไมลายมันเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยกิ๊บเก๋ยูเรก้าไง
แต่มันก็แปลกดีนะเนี่ยแบบเนี้ย
ดูดิปลูกข้าวอยู่ใต้บ้านด้วย
อันนั้นมันยากปะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นร้านขายคาเฟ่นะคะ แต่ว่าจะเป็นร้านสีแดงเนาะออกโทนสีแดงนะคะ
ฮะไหนดูดิ
อ่า กันเดี๋ยวกันหมุนกันหมุนกันอ่าโอเคสร้างเลยนะ
เฮ้ยแค่ชื่อก็คุ้นๆแล้ว
ไงเป็นไง
โอ้แต่ก็สวยเนาะเป็นการย้อมแมวที่สวยขึ้นนะเนี่ย
<laughs> เหมือนร้านอันแรกเลยเนาะ
เนาะแต่มันเปลี่ยนลายกำแพงอิฐยังไง
ใช่แต่ว่ากำแพงอิฐเขาสวยมากเลยนะพี่เคน
เฮ้ยร้านนี้น่ากินกว่าเยอะเลย
แสดงว่าร้านแรกๆนี่ไม่น่ากินใช่ปะ
ร้านนี้ขายอะไรชาแดงเหรอ
<laughs> ไม่ใช่คาเฟ่แล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นแบบบ้านธรรมดานะคะลองวางดูก่อนแล้วกันเนาะ
ไหนดูดิ
โอเคลองสร้างเลยแล้วกันมาแล้วรอแล้ว
เฮ้ยอยู่ตรงแลนด์มาร์คเงี้ยบ้านนี้พี่เคนจอง
เฮ้ยเขาก็จองบ้านหลังนี้
<laughs> เฮ้ยถ้าจะผ่อนถูกเนี่ยหลังเล็กนิดเดียว
เฮ้ย วางประตูให้ด้วย <laughs> นี่เฮ้ยมันเป็นบ้านชั้นเดียวพี่เคน
โอเคประตูเลยนะ เนาะอันนี้ก็สวยนี่เอามาดูดินี่ประตูเสร็จเรียบร้อย
เฮ้ยถ้าสร้างเป็นแบบ Survivor ก็สวยนะ
เนาะเป็นง่าเจ๋งมาก
อืม ถ้าเป็นบ้านแนวแบบ Survivor มันจะสวยมากเลยอ่ะเพราะว่ามันเก๋ดีนะแล้วก็ต่อไปค่ะนี่เลยเป็นบ้านอิฐนะคะเอาล่ะวางตรงนี้ดีกว่าเนาะ
โอ้อันนี้รับประกันเลยว่าคุณหมาป่าบุกเข้าไม่ได้แน่นอน
อันนี้ก็จะเป็นบ้านแนว Survivor เหมือนกันนะคะ
แล้วคุณหมูสามตัวอยู่ไหนอะ
เออไม่มาไม่ว่าง
นี่ไงหัวม่วงๆเนี่ยหมูหนึ่งตัว
<laughs> นี่มาดูก่อนเร็วใส่ประตูด้วย
คุ้นๆนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนใส่ประตูแป๊บ <laughs> ดูดีขึ้นเยอะ
เฮ้ยมันสวยดีนะ
มันคล้ายๆกับหลังเมื่อกี้เลยนะเนี่ย
มันเป็นแค่กำแพงใช่ปะ
<laughs> เปลี่ยนแค่สีกำแพง
เฮ้ยมันก็สวยอีกแบบดูหลังคาดิ
ไม่เป็นไรนะมันคือหลักการต้องย้อมแมวย้อมแมว
ประหยัดบล็อกดีนะแล้วก็ต่อไปค่ะเป็นการสร้างอพาร์ตเมนต์นะคะจะเป็นในอพาร์ตเมนต์รูปแบบที่สี่เนาะลองวางดูนะคะอ่าเอาหันหน้าไปทางทิศไหนดีเนี่ยเอาทิศนี้ดีกว่านะ
ทางไหนก็ได้อ้อมมันอยู่กลางสี่แยกเลยเนี่ย
เฮ้ยมันสร้างนานเหมือนกันนะอพาร์ตเมนต์เนี่ย
<laughs> เนาะไหนโอ้โห
รู้สึกมันจะหลายชั้นอยู่นะ
สุดยอดกี่ชั้นกันแล้วเนี่ย
หลายชั้นอยู่
โอ้มาแล้วมาแล้วชั้นสามแล้ว
รอแป๊บรอแป๊บกำลังสร้างอยู่
โอ้โหสามชั้นนี่นะมีหลังคาด้วย
อ่าโอเคเสร็จแล้วไหนดูดิ
โอ้สวยนะเนี่ย
เอ้ยพี่เคนสวยอ่ะ
อุ้ยพี่เคนชอบหลังคาจังวันหลังทำบ้างดีกว่า
เขาชอบอพาร์ตเมนต์นะเพราะมันสวยดีนะ
ไหนดูข้างในดี
ข้างในก็จะมีบันไดหลายชั้นอยู่แหละ
โอ้บันไดวนด้วยสุดยอด
เฮ้ยเหมาะจะวางเฟอร์นิเจอร์นะ
เนาะอยู่ได้หลายคนเลยนะเนี่ย
อืมแล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็น corner house นะคะแต่ว่าจะเป็นในรูปแบบที่หนึ่งเนาะโอเค
ไหนไปดูดิ
ลองวางดูดิฮึบฮะไหนดิอันนี้ก็สวยนะพี่เคน
โอ้หลังนี้ก็สวยนะสีแปลก
เฮ้ยดูเหมือนบ้านพักบังกะโลเลยอะ
ๆเนาะ
เฮ้ยดูขาดิดูเสาตรงขาดิขาบ้านอะ
เฮ้ยแต่มันก็ไม่ใช่ย้อมแมวซะทีเดียวนะอ้อมข้างล่างไม่เหมือนกันนะ
เฮ้ยเหมาะจะเป็นบ้าน Survival อีกแบบนึงเนาะแล้วก็ต่อไปค่ะเป็นบ้าน Modern House นะคะในรูปแบบที่สามค่ะเราจะวางไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะติดริมหาดเนาะเหมาะจะเป็นบ้านติดริมชายหาดนะ
โอ้ชายหาดเลยเหรอ โอ้ยหลังนี้กี่สิบล้านแล้วเนี่ย
อ่าไม่แพงหรอก
เยี่ยมไปดิ
ขนหน้าแข้งก็ร่วงแน่
โอ้โหน่าจะไม่เหลือสักเครื่องนะเนี่ย
<laughs> โอเค
มามามาแล้ว
เดี๋ยวรอมันสร้างแป๊บนึงนะ
โอ้ว้าวห้องไหนดูดิโอ
อันนี้ก็จะเป็นแบ้บบ้านโมเดิร์นอีกแบบนึงเนาะ
นี่ใส่ประตูเรียบร้อย
อันนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ดูดิอ้อมข้างบนมีสวนด้วยล่ะ
เฮ้ยเหมาะจะเป็นบ้าน Survivor ได้นะ
เนาะโอ้อันนี้พี่เคนชอบชอบกว่าบ้านอันสามบล็อกอีกนะเนี่ย
อืม บ้าน Survivor แบบนี้ก็สวยนะโอเคโอเคเขาก็ชอบนะแบบเนี้ยเฮ้ยแต่ว่ามันใหญ่เกินนะเนี่ยมันต้องมีเฟอร์นิเจอร์มันถึงจะสวยเนี่ย
เนาะแต่เข้ามาเจอครัวทุกอันเลยเนาะ เริ่มกินเริ่มใหญ่
อันนั้นมันวางง่ายสุดแล้วไง
โอ้ดูดิวิวสวยอ่ะ
คือในแมปเนี้ยเขาต้องการที่เรามาตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เอง
ติดทะเลเลยเนี่ย ใช่แล้ว
แล้วเขาก็จะวางบ้านให้เราเป็นแลนด์มาร์กไง
เนาะแต่ที่สำคัญนะเราสามารถเลือกเองได้ด้วย
ใช่เราเลือกเฟอร์นิเจอร์เองได้แต่ว่าถ้าเราตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ด้วยคลิปมันก็จะแบบว่ายาวเป็นหนังอินเตอร์เดียยาวเป็นชั่วโมงเลยนะ <laughs> โอเคมาดูข้างบนดิดูวิวข้างบนโอ้โหพี่เกมมีสวนดอกไม้ด้วย
<laughs> ว้าวแถมติดทะเลด้วยนะเนี่ย
โอ้สวนดอกไม้สวยมากแล้วก็ต่อไปค่ะเป็นอพาร์ตเมนต์แบบที่หนึ่งนะคะ
ฮะไหนดูดิ
เอาละเรามาลองวางตรงนี้ดีกว่าเนาะ
โหวางเป็นโรงแรมเลยเหรอเนี่ย
โอ้โหกี่ชั้นเนี่ยโอ้แม่เจ้า
โอ้ยังสูงอ้อมสุดยอด
<laughs> ทำไมมันสูงจุง
ไหนดูดิ
ลองสร้างดูก่อนนะโอ้โอ้ my gosh
มามาแล้วมาแล้ว
โอ้เฮ้ยอะไรเนี่ยสูงมากเลยอะพี่เคน
โหดูดิอันเนี้ยสวยสุดในหมู่อพาร์ตเมนต์ทั้งหมดเลยนะเนี่ย
มีลิฟต์ให้ปะเนี่ย
เออไม่น่ามีนะ
<laughs> เฮ้ยมันสูงหลายชั้นจริงนะเนี่ยดูดิ
<laughs> โอ้มีตั้งสามชั้นแน่
เฮ้ยแต่มันสวยดีนะอันนี้ก็สวยไปอีกแบบนะ
เนาะลายนี้ก็สวย ดูดิพี่เคนใส่ประตูแล้วสวยขึ้นใช่ไหมล่ะ
อืมเฮ้ยอันนี้เหมาะจะสร้างเองก็ได้นะ
เนาะอันนี้สร้างง่ายสร้างง่าย
เฮ้ย สร้างไงใช่ปะมันเป็นเหลี่ยมๆใช่ปะ
วิวก็สวยด้วย
เห็นวิวทะเลด้วยอะทะเลสวยมากเลยอะขอบอกแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นบ้านโมเดิร์นในแบบที่สองนะคะเราลองวางกันดูกันดีกว่าเนาะ
<laughs> หาบ้านโมเดิร์นอีกแล้วเหรอเดี๋ยวดูดิ
ใช่ใช่เดี๋ยวลองวางก่อนนะ
อันนี้ก็หน้าตาดูดีเนี่ยเริ่มใจโลเลแล้วซื้อหลังไหนดีนะ
ดูดีมีระดับประทับใจ
โอ้ดูดิวางไว้ข้างรถไฟฟ้าด้วยล่ะ
<laughs> ฮะเดี๋ยวกันนะรอมันสร้างแป๊บหนึ่งมันยังไม่เสร็จ
โอ้ว้าวอันนี้สุดยอดอุ้ยมีแอร์กับแผงโซลาร์เซลล์ด้วยอ้อม
เฮ้ย ข้างบนมีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยอ่ะ
ว้าวพลังรักโลก
<laughs> บ้านพลังงานแสงอาทิตย์เฮ้ยงี้ก็ประหยัดค่าไฟดิ
ใช่แล้วแล้วเอาตังค์มาซื้อของเล่นเนาะ
<laughs> เอาตังไปกินข้าวดีกว่ามั้งพี่เคน
<laughs> ไหนเข้าไปดูข้างในสิโอ้ดูพื้นสิพื้นลายสวยจุง
โอ้ เวอร์วังอลังการมากเลย
โอ้หลังนี้แจ่ม
ดูพื้นนี่ยังเป็นสีขาวดำเลยอ่ะ
เนาะเนาะ
ลายแบบคลาสสิกเนาะแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นไซต์ก่อสร้างนะคะ
มีไซต์ก่อสร้างด้วยเหรอเนี่ย
อืมวางไว้ข้างหลังนะ
ไหนดูดิ
เฮ้ยเออดูแบบแปลนเขาดิโอ
โอ้โห้ เขาสร้างอะไรกันละเนี่ย
โครงสร้างแบบว่าเหมือนกับว่ายังสร้างยังไม่เสร็จนะ
โอ้ถ้าสูงขนาดนี้อพาร์ตเมนต์หรือเปล่า
เฮ้ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะดูดิมีท่อนซุงด้วยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยนี่มันท่อนเหล็ก
อ่ะท่อนเหล็กเหรอโอเคดูข้างบนดิ <laughs> เฮ้ยแค่นี้เหรอ
จินตนาการนิดนึง แค่นั้นแหละนี่กำลังสร้างไง
อ๋อเหมือนกับว่ายังสร้างไม่เสร็จใช่ปะ
อย่างนี้ต้องเอารถแบ็คโฮมาจอดข้างๆแล้ว
เออก็น่าสนใจนะ
เนาะอู้ดูดิเขาเอารางรถไฟมาทำเป็นเส้นลวดอะสวยๆ
แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นบ้านโมเดิร์นในแบบที่หนึ่งอีกแล้วนะคะโอเคให้ดูดิว่ามันจะออกแนว Survival ได้หรือเปล่านะเฮ้ยอันนี้ก็สร้างแบบแนว Survival ได้นะพี่เคน
ไหนดูดิเป็นไงอะ
เดี๋ยวเรามาสร้างแป๊บหนึ่งใจเย็นๆ
ถ้าอยากได้เดี๋ยววันหลังสร้างให้
ใจร่มๆใจร่มๆ
แต่ถ้าสร้างใน Survival ตอนแรกๆนะสงสัยหาของกันตาแตกนะเนี่ย
<laughs> เอาก็สร้างเป็นชั้นเดียวไง
อ๋ออู้มาแล้วมีระเบียงด้วย
เป็นไงเป็นไงโอเคเปล่า
เดี๋ยวใส่ประตูแป๊บ
เฮ้ยดูข้างหลังดิดูด้านข้างดิ <laughs> เฮ้ยมันแนวอ่ะ <laughs> มันมีหลายแบบดีเนาะ
แอบมีลายด้วยเหรอ เนาะ นี่มีระเบียงด้วยใส่ประตูแป๊บ
อ่า โอเคจับเจมแมวแล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์แบบที่สองนะคะโอเคเราจะวางไว้ตรงไหนดีนะเอาตรงนี้ก็แล้วกัน
ข้างๆกันเลยคนเยอะๆหน่อย
โอเคลองสร้างเลยก็แล้วกันอย่ารอช้าแล้วสร้างเลย
ไหนดูดี โอ้ว้าวมาแล้ว
เริ่มมาละออกแนวสีขาวๆนะออกโทนสีขาว้นะ
โอ ค่อยๆสร้างขึ้นมาแล้ว
โอเคเฮ้ยข้างบนเดี๋ยวก่อนข้างบนมีสวนดอกไม้ด้วยแหละ
โอ้สุดยอด
วิเหมือนจะมีลิฟต์หรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยมีลิฟต์ด้วยเหรอเดี๋ยวขึ้นไปดูดี
เอ้ยลิฟต์หลอกไม่ใช่ลิฟต์จริงหรอก
ฮะจริงดิ
<laughs> โอเคเดี๋ยวกันนะคะอันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าเนาะอ่าหน้าต่างด้านหน้าค่ะแล้วก็ข้างบนนี่
โอ้ข้างบนสวย
<laughs> พี่เคนเป็นลิฟต์แต่ว่าเป็นลิฟต์ที่ปีนเองนะ
อ่ะบันไดลิงนี่นะ
ใช่มันคือบันไดลิง <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะนี่ก็จะเป็นบ้าน
โอ้ไม่
modern house นะคะในแบบที่สี่ค่ะเอาล่ะมาวางตรงนี้กันดีกว่าเนาะนี่ฟึบ
มาแล้วมาแล้วอันนี้ modern ของเราก็ครบแล้วใช่ไหม
น่าจะใช่แล้วนะรอมันแป๊บนึงนะ
มาแล้วว้าว
นี่ค่อยๆสร้างแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ดูดิคนออกแบบเขาเก่งเนาะแต่ละหลังนี่ไม่ซ้ำกันเลยอะ
เต็มพื้นที่แล้ว ใช่ mod ตัวนี้แบบว่าจ้าบมากเลยอ่ะ
สุดยอด
น่าจะเป็น mod สร้างบ้านที่แบบว่าวางบล็อกเดียวแล้วแบบว่าสร้างได้หมดเลยอ่ะ
นี่นี่มีประตูชั้นสองด้วย
แถมยังมี mod เฟอร์นิเจอร์มาให้ด้วยนะเนี่ยเฮ้ยดูดิเฮ้ยข้างในก็ใหญ่เหมือนกันนะ
เนาะ
แล้วแบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะพี่เคนว่าปะ
ชั้นสองเป็นไงบ้างอะ
ชั้นสองเหรอโอ้ชั้นสองขอบอกว่าประตูเยอะมาก
<laughs> สวยใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้ออกทางไหนหลงทางหลงทางอยู่ในบ้านโอเคข้างบนก็สวยดีเนาะแล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นบ้านพักบังกะโลค่ะอันนี้เดี๋ยวเราไปวางข้างๆริมชายหาดดีกว่านะโอเควางไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะฮะไว้ตรงนี้เนี่ยแหละ
<laughs> เอาเลยเอาเลยอันนี้พี่เคนีก็จองนะตื่นเช้ามาก็ลงน้ำไปเลย
ด ตื่นก่อนเนาะ เดินลงทะเลไปเลยใช่ปะ
<laughs> กลิ้งหายไปเลย
<laughs> อ่ามาแล้วโอ้ออกเป็นโทนสีขาวๆน้ำตาลซะด้วย
โอ้เป็นบังกะโลจริงด้วยล่ะดูดินี่เป็นสองห้องนะเนี่ย
เอ้ยเหมาะจะแบบว่า Survivor อยู่ริมทะเลนะเป็นบ้าน Survivor อ่ะ
โอ้สุดยอดแถมมีน้ำท่วมได้ด้วยนะเนี่ยมีคานไม้ด้วย
เฮ้ยนี่ก็สวยดีเนาะ เอ้ยนี่สวยดีพี่เคนต่อไปนะคะก็จะเป็นสวนดอกไม้ค่ะ
อ่าต้องอลังการงานสร้างแน่ๆเลยเดี๋ยวดูดี
<laughs> ไม่รู้มันต้องวางก่อนมันเล็กมากเลยมองไม่ออกอ่ะ
โอ้โหอะไรเนี่ยเป็นเข็มๆเนี่ย
<laughs>
<laughs> เล็กจิ๋วเดียว
อ๋อเขาน่าจะไล่ระดับสีของดอกไม้นะอ่านี่ไงอันนี้ก็สวยไปอีกแบบอะเนี่ย
โอ้ดูดิเป็นลายเลยอะ
ดูการจัดสวนดอกไม้ของเขาดิ
ดูดิเรียงตามความสูงเลยเนี่ย
อ๋อช่างล้ำลึกอะไรเช่นนี้แล้วก็ต่อไปค่ะก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ในรูปแบบที่ห้านะคะ
โอ้โหตึกยักษ์มาแล้ว
มาแล้วอพาร์ตเมนต์อย่างเยอะเขาบอกว่าอยู่ในตัวเมืองอะ
ใช่แล้วได้ประหยัดที่ไง
<laughs> เอ้ยสีนี้ก็สวยดีเนาะโอเคแล้วมันสร้างแป๊บนึงนะมันสร้างนานนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างจะสูงนะ
เพราะเราจะเก็บบล็อกใหญ่ๆไว้วางสร้างห้างสรรพสินค้า
โอเคนี่มาแล้วเป็นตึกเป็นชั้นสูงๆแล้ว
โอ้มาแล้วอุ้ยสุดยอดลายอิฐแดงด้วย
อันนี้น่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์หลายชั้นนิดนึงนะ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังนะคะแต่มันก็สวยดีนะ
เอออันนี้เหมือนในหนังเลยเนาะ เห็นแล้วน่าให้สไปเดอร์แมนปีนนะ
สวยไปอีกแบบเนาะ เออเก๋ดีอ่ะนี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านะคะโอเคเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็นอพาร์ตเมนต์ในรูปแบบที่สามนะคะ
<laughs> อ่าหลังสุดท้ายคราวนี้ก็ครบแล้ว
จริงๆมันก็มีรูปแบบบ้านอย่างอื่นเนาะเรายังเอามาไม่หมดนะคะอันนี้เราแบ่งครึ่งมานะคะส่วนอีกครึ่งนึงเนี่ยเดี๋ยวค่อยมารีวิว part ที่สองกันต่อวันอื่นนะคะ
ใช่แล้วสงสัยไม่ได้เป็นสิบ part เลยเนี่ยกว่าจะตกแต่งบ้านเสร็จทั้งเมืองเนี่ย
อันก็จะมีบ้านนะคะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ในรูปแบบอื่นๆอีกเนาะโอเคตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะอันนี้คลิปก็ยาวแล้ว
โอ้อันนี้ก็สวยสวยเวอร์มีบันไดด้วยเหรอ
ใช่นี่ก็สวยอีกแบบอ่ะเนี่ยดูหน้าต่างมันดี มีแบบว่าบาน้เล็กบานใหญ่นะ
โอ เหมือนในหนังฝรั่งเลยหลังเนี้ยอุ๊ยอ้อมดูข้างล่างดิมีร้านอาหารด้วยล่ะ
เฮ้ย วินเทจดีเนาะ
นี่นี่นี่ข้างล่างนี่เรามาเปิดร้านอาหารได้นะเนี่ย
ใช่ ข้างล่างแบบว่าทำเป็นร้านอาหารก็ได้นะ
โอ้สุดยอดเป็นร้านป้าขายข้าวราดแกงใช่ไหม
เฮ้ย อันนั้นก็ดีนะ เข้าท่า <laughs> ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็ขอรีวิว mod Minecraft วางบล็อกโต๊ะสร้างสิ่งปลูกสร้างบ้านแล้วก็ร้านอาหารไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ก็ถ้าเกิดใครชอบบล็อกสร้างบ้านแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย